อ้าว
ครับชื่อชายบัวฟ้าสมบูรณ์สิโลครับ ผมเป็นยาชาครับ
อ๋อเลี้ยงช้างเหรอ
ครับ
ช้างชื่ออะไร
ชื่อว่า จารุณีครับ
อ๋อจารุณีใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะเอาอะไรนั่นน่ะถืออะไรมา โชว์หน่อยสิ ในป่า โอ้อันนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ลูกหวายครับกินโชว์หน่อยแกะยังไงแกะยังไงเราแกะโชว์หน่อยดิ แกะโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ รสชาติเป็นไงหวานไหม ฝาดหรือว่าหวาน เปรี้ยวไหม
ก็เปลี่ยนไม่มี
เปรี้ยวนิดนึง นะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดู ออกฝาดฝาดเปรี้ยวเปรี้ยว หวานหวานนะครับ วันนี้เราแกะรอยช้างกันไปพาไป เราดูจากไหนอ๋อ ดูนะอ๋อรอยโซ่ครับ ไม่ใช่รอยโซ่เลยเป็นรอยอะไรรอยเท้า
แต่เขาเอาไปสู้เลย
พาไปข้างหน้าหน่อยดิ มันไปทางไหน
เนี่ย
ไปดิ เนาะควันจิ๋วจะพาไปนะครับ เด็กชายพงพัฒน์ไปควันช้างกระเหรี่ยงนะครับ พาไปละ อ๋อลงไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ ไปป่าดงดิบจริงๆครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศดีมากครับอากาศเย็นสบายนะครับ อ๋อ หักไผ่ลงมากิน เดี๋ยวควานพงพัฒน์จะพาไป ตามแกะรอยช้าง เมื่อปล่อยในป่า1 อาทิตย์ นะครับ รอยไปทางไหน โน้นเหรอ นี่ครับ ใครบอกว่าช้างเป็นตัวทำลาย ป่า ไม่มีนะครับดูครับ ต้นไม้ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ข้อสำคัญเราจะไม่มัดช้างนะครับผม เพราะอะไรถ้ามัดช้างแล้วช้างจะหักไม้หักทำลายไม้นะครับ อันนี้ปล่อยในป่าก็เหมือนกับช้างป่านะครับ เราปล่อยในป่า เพื่อมันเดินทางอิสระ หากิน จากหญ้า โดยไม่หักไม้โค่นไม้นะครับดูครับ กำลังเกะรอยช้างอยู่ครับตอนนี้ ไปทางไหน ตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกมากนะครับ ช้างตัวนี้เราไม่ได้มาดูมา 2-3 วันละ เดี๋ยวเราค่อยเฝ้าดูห่างๆนะครับ เราปล่อยช้างแล้วเฝ้าดูห่างๆดูพฤติกรรมช้างการกิน กันอยู่ บางครั้งก็เราจะเอาให้ยาไปให้ครับ เอ้าเจออะไรนี่รอยนอนเมื่อคืนเหรอ
เลยนอนช้างเมื่อคืนครับ
อ๋อนะครับเจอแล้วครับควันบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรนะ รอยนอนใช่ไหม เมื่อคืนเหรอ
ช้างครับ
ดูจากไหนดูจากไหน ดูจากมูลช้าง โอ้มูลช้างยัง ใหม่ๆนะครับ ยังใหม่ๆนี่มูลช้างนะครับ ยังใหม่ๆนี่ อ๋อแสดงว่านอนเมื่อคืนที่นี่นะครับ เรารู้จากไหนว่านอนนะครับ รู้จากการพิง นี่รอยนอนทับ ตัวนี้ จะเตียงโล่งๆนะครับโดยที่ไม่ค้นไม้ค้นอะไรล้มนะครับดูสิครับ ช้างนี่รักต้นไม้มาก เราฝึกให้อยู่กับป่านะครับนี่ รอยนอนของช้าง ดูครับ นี่แค่รอบๆขนาดนี้เนาะ แล้วก็รอยต่อลงไปข้างล่างนะครับผม นี่ครับ ทำไมถึงต้องปล่อยในป่าอย่างนี้ ว่า รู้ไหมว่าช้างเนี่ยถ้าถ่ายออกมาเป็นมูลอย่างนี้เนี่ยนะ พืช หรือเมล็ดพืช ที่กินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ ชดเชยนะครับ มันจะชดเชย แล้วก็มันจะงอกเงยขึ้นมาใหม่ เพราะว่าช้างเนี่ยไปกินอะไรต่ออะไรไม่รู้นะครับผม ทั้ง มะม่วงป่า ทั้ง ผลไม้ป่าหลายๆชนิดนะครับเมื่อถ่ายออกมาแล้วพวกนี้ เมล็ดพืชพวกนี้จะงอกมานะช้างเนี่ย ทำให้ช้างเนี่ยช่วยปลูกป่า ได้นะครับ ในหลายๆคลิปในหลายๆ โครงการ ของในหลวงนะครับว่าที่เขาช้างปล่อยในป่านะครับเพื่อจุดประสงค์นี้เหมือนกันนะครับผม ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยในป่าเราจะไม่มัดนะครับ ถ้ามัด มันจะทำอะไรต้นไม้นะครับช้างนะครับถ้าปล่อยอย่างนี้จะไม่ทำอะไรครับผม กินไปถ่ายไปกินไปถ่ายไปจะให้งอกเงย ถ่ายขึ้นมา งอกเงยขึ้นมา งอกตัวขึ้นมาใหม่แทนพืชที่ตายไป นะครับ นี่คือการปล่อยช้างในป่าประโยชน์ของการปล่อยช้างในป่าครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่มีการทำลายป่านะครับผม นี่มีแต่รอยช้างเดินลงไปข้างล่างนะครับผม ควานช้างจิ๋ว ควานช้างจิ๋วกำลังตัดหน่อหวายครับ หน่อหวายขมนะครับ ตัดให้ขาดเลย เรามาดูช้างกันนะครับ เราตัดหน่อหวายด้วย อันนี้ ตัดให้ขาดเลย เออ นั่นแหละ เนี่ย อายุเท่าไหร่
อายุ 10 ปีครับ
อายุ 10 ปีครับ ควานน้อย ควานพงษ์พัฒน์ อายุ 10 ปี ตอนนี้แกกำลังตัดหน่อหวายอยู่ครับ หลังจากที่ไปดูช้างกันมา เราไปเลี้ยงช้างกันในป่าครับ เราตัดหน่อหวายเพื่อที่จะไปแกงนะครับ ตำน้ำพริกก็อร่อย ที่นี่ควานช้างตัวเล็กตัวน้อย ชาวกะเหรี่ยงเขาดูแลช้างเป็นครับ เขาเก่งในเรื่องช้างครับ เกิดกับตระกูลช้างครับ ดูครับ เด็กอายุ 10 ปี กำลังมาตัดหน่อหวาย ดูนะครับ ดูว่าแกจะทำได้ไหม อ๋อ ดูนะครับ เด็กชาวเขา เด็กชาวเขากับเด็กในเมือง เด็กในเมืองอายุ 10 ปี กับเด็กชาวเขาอายุ 10 ปี ดูซิว่าใช้ได้ไหม การดำรงชีวิตอยู่ในป่า ช่วงนี้ปิดเทอมครับ ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ครับ เนื่องจากเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดกำลังแพร่ระบาดหนักนะครับผม จำเป็นต้องเลี้ยงช้างช่วยน้า ดูครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ คลิกอะ เต่าแน่ๆ เลย หมากำลังเห่าเต่าครับตอนนี้ ครับ ดูครับ ควานจิ๋วกะเหรี่ยง เด็กชายพงษ์พัฒน์ ชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยยาบครับ ตอนนี้กำลังตัดหน่อหวายอยู่ครับ ควานช้าง พังจารุณี ฮะ เอ้ย อยู่หอดัดเตีย ถือทอจะ ทอสิโก้วะ แล้วอกสิโก้นะ จันนะจากเลยจักกะ มาเลยเช่าอ่ะ ละมาโอบะโยฮอปเช่าไว้ละ ได้แล้ว เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปด้วยนะ ตอนนี้ หมาเห่าเจอตัวนิ่ม หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกัน เราไม่กินนิ่มนะครับ แต่เราจะไปปล่อย ไปได้ยัง อ่อนถึงไหน เอ้ย ท้ายล่ะ โอเคไหม โอ้ ได้ยาวมากครับหน่อหวาย แล้วมันดีครับ ตัดสองท่อนดิ ใส่ในถุงเลย ตัดสองท่อน เห็นไหม เก่งนะครับ ควาญช้างตัวจิ๋ว ชาวกะเหรี่ยง เด็กชายพงษ์พัฒน์ ควาญช้าง กะเหรี่ยงดอยนะครับ อ้าว ได้ดูวิถีชีวิตของควาญช้างหนุ่มน้อยของชาวกะเหรี่ยงในบนดอยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะอัพไปเรื่อยๆ นะครับผม นะ เมื่อกี้หมาเห่า แว่วแว่ว ได้ยินควาญช้างอีกคนหนึ่งว่าได้เจอตัวนิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปปล่อยในป่า ผมจะไม่กินนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปถึงนู่นแล้วจะถ่ายภาพให้ดูนะครับ ผมจะได้ปล่อยในป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เจอกับช่อง Elephant and Tree ครับ ตอนนี้เรามาดูแลช้างเลี้ยงช้างในป่าครับ ได้เจอช้างแล้ว พลายจอปา หรือ ชื่อจริงชื่อคำหมื่น พลายจอปานะครับผม ช้างพ่อพันธุ์ของอำเภอแม่สะเรียงนะครับ แต่ตัวนี้ทับดี แล้วก็ช่วงนี้ตกงานนะครับ กำลังกลับมาอยู่บ้าน เรามาให้อาหารช้างกันในป่านะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ เลี้ยงตามธรรมชาตินะ ตอนนี้ก็ขาดแคลหญ้ามั่ง ขาดแคลอะไรมั่งก็ปล่อยนะ หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ สังเกตดูรอบๆ นะครับผม อยู่ในป่าในห้วยกอเมาะทะ กอมอโกรนะครับ เราให้อาหารไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาดูเลย ให้ควันนะ อันนี้หันซ้ายหันขวา ก็มานะครับ ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้าย ที่สุดแล้วก็